วันนี้เราจะมาพูดเรื่องยากค่ะ เรื่องยากที่ประเทศไทยไม่ค่อยได้ยินคำนี้กันเลยอะเราคงต้องเป็นแค่อาจารย์แพทย์ที่จะพูดกันนะเนาะ เรามาคุยกันเรื่องของ CBT Cognitive Behavior Therapy คือคนส่วนใหญ่ตอนนี้มักจะมีการพูดกันในเรื่องของภาวะจิตใจใช่ไหมคะ โรคความ อะไรนะซึมเศร้า โรคแพนิค โรค อะไรเกี่ยวกับจิตใจทั้งหลายล่ะค่ะ ไม่ขอลงลึกนะ เพราะว่าไม่ได้เป็นนักเรียนแพทย์ แต่ว่า จริงๆแล้วก่อนที่เราจะพูดถึงในการรักษายาการใช้ยา มันมีสถาบันจำนวนมากเลยนะคะ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือในประเทศอื่นๆที่พัฒนาเจริญมากๆ เขาจะมีศูนย์นะคะ เรียกว่า CBT Cognitive Behavior Therapy เขาจะต้องมีการใช้การรักษาควบคู่ไปกับจิตแพทย์ มันก็บางครั้งเนี่ยจิตแพทย์หรือยาเนี่ยก็อาจจะไม่ช่วยซะทุกอย่าง ช่วยก็ช่วยช้า ดังนั้นเนี่ยศูนย์ CBT Cognitive เนี่ยคือในเรื่องของการบำบัดการ คือภาษาไทยเรียกบำบัดนะ แต่จริงๆมันไม่ได้ มันอย่าใช้คำแบบนั้นเลย มันเหมือนบำบัดผู้ติดยาไงไม่รู้ คือมันเป็นการเข้าไป treatment ดีกว่า ในเรื่องของพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่า behavior นึกว่าเป็นการกระทำที่เราทำอ่ะ เรามีพฤติกรรมแบบนั้น เรามีพฤติกรรมแบบนี้ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยจะมี behavior จะมีพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นลูกสุนัขเอง จะเป็นสุนัข จะเป็นสัตว์ทุกชนิด หรือตัวของคนเราอ่ะ จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน แต่ว่า แล้วถามว่า cognitive behavior คืออะไร มันก็คือพฤติกรรมในด้านความคิด C ตัวแรกคือ cognitive ใช่ไหมคะ B ก็คือ behavior คือพฤติกรรม T ก็คือ therapy อยากจะมาให้คนช่วยกันเผยแพร่ในเรื่องของวิธีการ healing นะคะ วิธีการเยียวยา วิธีการ healing ด้วยกัน นะคะ ก็คือ สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ในเรื่องของจิตใจเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเรื่องของ thought เรื่องของความคิดเนี่ย มัน create feeling เริ่มต้นก่อนนะคะว่าความคิดของเราเนี่ยมันจะ create ความรู้สึก แล้ว feeling เนี่ยแหละมันจะ create behavior ความรู้สึกเนี่ยแหละที่มันจะไปสร้างพฤติกรรม และสุดท้ายวนมาอีกลูปหนึ่งก็คือพฤติกรรมเนี่ยแหละจะไป reinforce thought มันก็จะไปแบบ ไป reinforce ความคิดของเราอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรคะ ทุกอย่างเราเริ่มต้นจากความคิด อย่าลืมนะคะ thought create feeling ความคิด สร้างความรู้สึก ความรู้สึก Behavior ใช่ bad behavior นะ แต่เขา good behavior นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ได้ยินเสียงอะแล้วเขาคิดก่อนว่า เฮ้ย โจรมันจะเข้ามาหรือเปล่า มีภัยหรือเปล่า ที่จะมาทำร้ายเรา มาทำร้ายครอบครัวของเราหรือเปล่าเนี่ย behavior ของสุนัขเนาะ feeling create behavior กลับมานะคะ ความรู้สึกสร้างพฤติกรรม และก็ behavior พฤติกรรมจะไป reinforce นะคะ จะไปผลักเรื่องของความคิดอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นน่ะเรามาดูกันค่ะว่า the cognitive model คืออะไร